สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการ ทำคนวิ่งนะคะ วิ่งเข้ามาหากัน คู่รักหญิงและชายนะคะ วิ่งเข้ามาหากันนะคะ ด้วยโปรแกรม Adobe Animate ค่ะ ไปชมกันเลยอ๋อลืมแนะนำตัวนะคะ <laughs> ดิฉันนางสาว wanwisa วงศาศรีค่ะ นักเรียนคณะการจัดการสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาที่ไฟล์ปกติเลยค่ะ new รอ รอเท่านั้น มาแล้ว Standard ค่ะ เปลี่ยนอันนี้เป็น หนึ่งพัน มันจะได้แบบเออยาวๆหน่อยไม่เล็กอะไรแบบนี้ Create เลยค่ะ โอเค Create แล้ว อันดับแรกเราก็จะไปเอารูปมาที่ เอ ไอ นะคะ โปรแกรมนี้สามารถโหลดรูปได้มาเลยค่ะ ภาพที่เป็นเวกเตอร์นะคะ เราจะได้แบบเออแยกส่วนได้ ใครยังไม่แยกส่วนก็ลองลองไปแยกดูแบบ ทำให้เหมือนแบบสเต็ปคนเดินนะคะ แบบขามันไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ เออ อ่ะ เราก็จะก๊อปมาเลยค่ะ ก๊อปมาจากเออนางด้านนี้เลย ก๊อปมาด้านนี้ Ctrl C ไปที่ Animate ของเรา Ctrl V โอเค โอเค เสร็จ Convert to Symbol ผมก็จะตั้งเป็น girl หนึ่ง girl หนึ่งก็คือ นั่นแหละ จี หนึ่ง โอเค โอเคละ แล้วก็เลื่อนๆไปก่อน วางๆไปก่อน เพราะว่ามันจะได้ลบออกอยู่ เราไม่ต้อง สนใจมันนะคะ ก๊อปเลยค่ะ เหมือนเดิม อืม Ctrl V โอเค โอเค แล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ Convert to symbol จี สอง girl สอง โอเค ไปเลยค่ะ อ่ะ สาวที่สามนะคะ มาเลย เริ่มเลย อ่ะ อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ สามสี่ แล้วก็ไปแบบนี้เลย จี สาม โอเค จี สี่ โอเค อ่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ครอบมันเลย delete อ่ะ หายไปไหน ไม่ต้องตกใจนะคะ มันก็จะมาอยู่ที่ Raspberry ของเราตรงนี้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องตกใจ โอเค ต่อไปค่ะ ไปเอานางบอยมา อ่ะ อีตาบอยมา อ่ะ ก็เอามาจากด้านนี้เหมือนกัน ด้านหลังนะ วีไปเลยจ้ะ โอ๊ย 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 คือเป็นอย่างนี้เนาะ โอเค ได้แล้ว มันหลอนค่ะเมื่อกี้ คลิกขวาเหมือนเดิมจ้ะ อ้าว อ้าว คือเป็นอย่างนี้เนาะ โอเค นี่ไง convert to symbol เราก็จะ boy หนึ่ง บี หนึ่ง เท่านั้น ชื่ออื่นก็ได้นะคะ อีตา B บี สอง จะมาละ โอเค อ่ะนี่มันหลอนอีกแล้วนะ แกจะหลอนไปถึงไหน อ่ะ แก้ด้วยกันอย่างนี้แหละ เฮ้ย อืม อืม to symbol บี สอง โอเค หรือว่าเรายังแบบ เราก็ growth แล้วนะ อีตา บี สาม มาค่ะ เรียงไปเลยเหมือนกันจ้า บี สาม เนี่ย convert to symbol บี สี่ โอเค เมื่อได้แล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ group group delete อ่ะ ต่อไปเมื่อเราลบแล้วใช่ไหม ลบแล้วเรามาที่เดิมค่ะ library ตรงที่เก็บใช่ไหมคะ อ่ะ เราจะเริ่มจากฝั่งนางเกิร์ลก่อน โอเค ลากมาค่ะ ลากออกมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ ปรับสมดุล อย่าลืมกดชิปด้วยนะคะ อ่ะ ปรับ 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 โอเค เอาเท่าไหนดีเอ่ย โอ๊ย โอเค เราจะเอาเท่านี้นะคะ ทีนี้เพื่อเมื่อที่เราแบบเอาตัวอื่นมาวางแบบทับๆ มันจะได้ตัวเท่ากัน แล้วก็ไปที่ view view แล้วก็ show show ruler ค่ะ อ่ะ ลากมันมา อย่างนี้ โอเค ลากมันมาอย่างนี้ ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ เมื่อลากมาแล้ว โอเค คลิกเข้าไปที่นางนี้ เพราะว่าที่จริงมันอยู่ซีนหนึ่ง เราจะคลิกเข้าไปที่แบบ คลิกเข้าไปที่ตัวนางอันเนี้ย นี่แหละ มันจะมี นี่ มันจะขึ้นแบบนี้ ซี หนึ่ง เออ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แล้ว โอเค เรามาที่นี่ อ่ะ ห้า insert keyframe โอเค พอ insert แล้วลบนางออกค่ะ ลบ ให้มันอยู่ใน จี หนึ่ง นะ โอเคนะ มาที่นี่ อ่ะ ลากนางสองออกมา เอิมอ่ะ ขยับเขยื้อน ขยับเขยื้อน เฮ้ย โอเค นี่แหละประมาณนี้ พอนางมาวางแล้ว มาที่สิบ เราจะแบบห้าสิบสิบห้าอะไรแบบนี้ โอเค insert keyframe ค่ะ โอเค ได้แล้ว เหมือนเดิม ลบ delete ไปเลยค่ะ ไม่ต้องสนใจ เอานางสามมา อืม อืม เฮ้ย อ่ะ โอเค นางสามมา เหมือนเดิม insert keyframe ลบนางออก อืม girl สี่ อืม วางวาง แบบนี้ แต่นางนี้เราไม่ต้องแบบต่อแล้วนะ โอเค ประมาณนี้ นี่ไง เห็นไหม มันก็จะแบบ เออ นางนี้เดินอยู่ อะไรแบบนี้อะลองรันดูไม่เสียหาย ตรงนี้นะจ๊ะ เห็นไหม เห็นไหม แต่ถ้าเราอยากให้มันก้าวเดินใช่ไหม ต่อ อันนี้คือว่า โอ้ย เดินแล้ว โอเค เราออกมาที่ scene ค่ะ โอเค เมื่อเรากลับมา scene แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ เราคิดซะว่าให้นางหญิงนี้เดินมาถึงเท่านี้ เพราะว่าผู้ชายก็จะมาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม อ่ะ เดินมานี่ ไปสักร้อยเฟรมเนาะ insert keyframe ค่ะ โอเค อ่ะ ทำไมนางไม่เดินล่ะ หืม ห้าสิบสิ classic tween นะคะ เพื่อให้มันเดิน smooth ขึ้น โอเค มีอะไรผิดพลาดแน่นอน อืม เดินสิ นั่นไง เดินแล้วค่ะ เห็นไหม โอเค เมื่อกี้นี้ก็ลืมแบบ เออ ลากนางมาไง โอเค เป็นแบบนี้นะ แสดงว่า เออ หญิงนี้ได้แล้วนะ โอเคนะ <laughs> อ่ะ เมื่อผู้หญิงได้แล้วใช่ไหม ผู้ชายเหมือนกันค่ะ อ่ะ อันดับแรกเราเพิ่ม layer ก่อนเพื่อไม่ให้เกิดความงงนะคะ ไปที่ Library ค่ะ เอามาเลย บี หนึ่ง ทำเหมือนกัน อ่ะ บี หนึ่ง มาวางปึ๊บ อ่ะ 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 เอาอยู่นี่ คลิกนาง คลิกไปเหมือนกันค่ะ ให้เข้าไปอยู่ที่ เออ ทำที่ ทำที่ภาพนะคะ ไม่ได้ทำที่ซีนอะไรประมาณนี้ เออ ลากออกมา ลากออกมา โอเค เสร็จแล้ว เหมือนเดิมค่ะ ห้าสิบ สิบห้า ใช่ไหม insert keyframe delete เอาบอยสองมาใส่ อ่ะ ไม่วาง คอมก็แบบ เออมาก เออ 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 วางให้มันตรงนะคะ อืม ตรงไม่ตรงก็ อืม ใส่ไปก่อน <laughs> insert keyframe ค่ะ สิบ อ่ะ delete บี สาม อืม ปึ้ง โอ๊ยโอ๊ย ฉันก็งง อ่ะ สิบห้า delete ค่ะ ดี สี่ ปึ้ง โอเค เอิบ เอิบ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ไม่เสียหาย ลอง รันดูเลยค่ะ โอเค แสดงว่าอีตานี้ยังไม่เดินนะคะ เราก็จะไปทำให้มันเดินเหมือนกันกับผู้หญิงเลย โอเค เราก็ออกมาที่หน้า ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง ใช่ไหม เพื่อนนางผู้ชายนี้ อ๋อ อยู่นี่แหละ โอเค อยู่นี่ เราก็จะให้นางมาถึง ตรงนี้เหมือนกัน โอ๊ย อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม ประมาณนี้ เหมือนกันค่ะ เห็นไหม เห็นไหม อ่ะ ขยับเข้าไปอีกสักหน่อย อืม อย่างนี้ โอเค insert แล้วนี่ insert keyframe เลย เว้ย เออ ช่างมัน ไปเลย รันดูค่ะ เฮ้ย เป็นอีกแล้ว ไม่เป็นไร เราแก้ได้ แก้โดยลากนางมาตรงนี้ เออ อย่างนี้ อ่ะ รันดูเลย อ้าว สร้างมาให้บ้านนี้ โอ้ ลืม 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 เป็นการทำที่ทุรักทุเลเหลือเกิน ลืม ฮะเด ได้แล้วทีนี้ อืม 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 โอเค เห็นไหม เอาพื้นหลังมาใส่ค่ะทีนี้อะเพิ่ม layer นิดนึง ลากลงมา เพราะว่า เพราะว่าแบบคนมันต้องแบบอยู่ข้างหน้าไง เรามองแบบเออเป็นชั้นเป็นชั้นนะคะ ไปเลยค่ะ import โอเค import to stage อ่ะ อยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ อยู่ไหนก็ ดาวน์โหลดล่าสุด อืม อืม ยังไง ภาพของเรา ย่อน้องค่ะ โอเค กดชิปไปด้วยนะคะ เพื่อภาพที่จะไม่แบบ ย่อเยอะ อืม อืม เห็นไหม สวยงาม สวยงาม อืม อืม เห็นบออ่ะ ลองรันดูค่ะ เห็นไหม โอ้ย มาวิ่งหากันที่ทุ่งลาเวนเดอร์อะไรประมาณนี้ <laughs> เออ สวย โอเค คือหนูน่ะ อยากให้มันแบบ เออ มาตรงนี้ใช่ไหม พอมันมาพบกันตรงนี้ สมมตินะ พอมันมาพบกันที่จุดกึ่งกลาง ระหว่างเรา หนูอยากให้มันหยุดค่ะ เราก็ไปทำ อ่ะ ตรงนี้ ไปที่ action stop เลย stop ใช่ไหม โอเค stop อีนี้ด้วย ทำเหมือนกัน stop ค่ะ stop เท่านั้น ไป นั่นไง อ่ะ รันดูมันจะ stop ไหม เห็น อืม เห็นไหมคะทุกคน แค่นี้เราก็จะได้ เออ นี่ไง คนที่เดินมาหากันแล้วคู่รักอะไรแบบนี้ เราสามารถไปใส่แบบอีโมจิอะไรได้นะคะ แต่ว่าในในวันนี้ นุ่นก็จะมาสอนแค่นี้นะคะ สอนแค่คนเดินเข้าหากันอะไรแบบนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย